สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับไปกับดวงและแม่หมอมู่หลานนะคะ ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่าใครคือเพื่อนแท้ หรือใครแค่แสดงบทเพื่อนอยู่กันแน่ วันนี้นะคะเรามาเลือกไพ่กองที่ดึงดูดคุณมากที่สุด แล้วมาดูกันค่ะว่า คนคนนี้เขารักเราจริง หรือแค่เสแสร้งนะคะ แต่ก่อนที่จะเริ่มต้นนะคะอย่าลืมกดติดตามพิมพ์คอมเมนต์อะไรก็ได้ให้กำลังใจแม่หมอนะคะ แล้วก็หลับตาตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อม ๆ กันค่ะ ขอให้ไพ่ช่วยเปิดเผยดวงชะตา ให้คำตอบคำแนะนำและแนวทางการแก้ไขที่ชัดเจนค่ะ เราจะพอสตรงนี้ไว้ก็ได้นะคะ เมื่อทุกคนพร้อมแล้วเรามาเลือกไพ่กันค่ะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 หรือกองที่ 4 ค่ะ โดยทั้ง 4 กองนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะเลือกใส่แต่ละคนไปในกองที่ไม่เหมือนกันก็ได้นะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูคำตอบเนี่ยต้องถามเพื่อนๆก่อนว่าทุกคนพร้อมรับกับความจริงที่ไพ่กำลังจะบอกคุณหรือยังค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะสำหรับไพ่กองที่1นะคะ คนคนนี้เนี่ยเขาเป็นเพื่อนแท้ของคุณหรือเขาแค่แสดงบทเพื่อนกับคุณกันแน่ค่ะ ไพ่กองนี้นะคะ คนคนนี้ได้ราชาดาบค่ะ5เหรียญนะคะ แล้วก็ ราชาถ้วยค่ะ คนคนนี้เนี่ยนะคะเรามองว่าคบได้นะคะในเรื่องของงาน ในเรื่องของอะไรที่สนุกสนาน ในเรื่องของอะไรที่มีผลประโยชน์ร่วมกันนะคะ แต่ถ้าคิดที่จะพึ่งพาอาศัยคนคนนี้จริงๆ คาดหวังว่าเขาจะ support คุณจริงๆเนี่ยก็อาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าดีหรือแย่ คนคนนี้ก็ตามเพื่อนทั่วไปปกติวิสัยนะ ที่กินเที่ยวอยู่ด้วยกันได้นะคะ แต่ว่าเวลาที่มีเรื่องเนี่ยเขาอาจจะไม่ใช่ไม่ช่วยหรือว่าจะทิ้งคุณไปนะ เพียงแต่ว่าบางทีเขาก็ไม่รู้ว่าจะช่วยคุณแบบไหน หรือบางทีเขาก็อาจจะแบบไม่ได้อยากร่วมในปัญหาของคุณนะคะคบไว้สนุกๆก็ไม่เสียหายอะไรค่ะสำหรับคนคนนี้ มาต่อกันที่ไพ่กองที่2ค่ะ คนคนนี้เขาเป็นเพื่อนคุณจริงๆ หรือว่าเขาแสดงบทบาทได้แนบเนียนกันแน่ค่ะ มาดูกันค่ะไพ่ใบนี้เนี่ยได้6ดาบค่ะ The Star ค่ะ แล้วก็ The Moon คนคนนี้เองเนี่ยนะคะ เรามองว่าคุณกับเขาเนี่ยท่าทางจะคบกันมานานแล้วนะคะ หรือถ้ายังไม่นานเนี่ยก็ต้องบอกว่าคนคนนี้คบกับคุณไปได้อีกยาวๆค่ะ เพราะว่าที่เขาแสดงออกมาเนี่ยเขาก็มีความจริงใจ มีความเป็นตัวของตัวเองดีนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณย่อมรู้สึกได้อยู่แล้วนะคะ ว่าคนคนนี้เนี่ยคบคุณแบบไหน หรือว่าขอบขีดขอบจำกัดของคนคนนี้อยู่ที่ไหนนะคะ เราอาจจะมีเรื่องที่ชอบกันไม่ชอบกัน ชอบมากๆ แล้วก็ไม่ชอบมากๆในตัวคนคนนี้ในคนคนเดียวกันนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วคุณกับเขาอะมันก็ไปไหนกันไม่รอดนะคะ ตัดกันไม่ขาดเขาก็มีเรื่องที่ไม่ชอบคุณเหมือนกันค่ะ หรือว่าเรื่องที่คุณรู้สึกว่าคุณจะไม่เปลี่ยนแน่นอนอะไรที่นิสัยไม่ดีของคุณนะแต่ว่าเขาก็รับคุณได้นะ แล้วเขาก็อาจจะแบบไม่ได้สนใจในอะไรแบบนั้นนะคะเรื่องของคุณเถอะนะคะ แล้วเขาก็แสดงออกชัดเจนนะว่าเรื่องไหนที่เขาชอบคุณ เรื่องไหนที่เขาไม่ชอบคุณนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคนคนนี้คบได้ในเรื่องไหนมากแค่ไหนเนี่ย เรามองว่าก็ตรงตามนั้นนะ เขาไม่ได้มีอะไรที่ปิดบังนะคะ อะไรที่เขาไม่ชอบ อะไรที่เขาเหมือนกับแบบ จะไม่ค่อยสะดวกใจกับคุณเขาก็แสดงออกมาอย่างชัดเจนนะคะ แล้วคุณก็ยังต้องมีผลประโยชน์กับเขาไปอีกนานนะคะ ต่อมาค่ะ ไพ่กองที่3คนคนนี้เขารักคุณจริงๆไหมหรือเขาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แสดงเก่งๆนะคะ มาดูกันค่ะ ไพ่อันนี้นะคะ ได้เป็น6เหรียญค่ะ 1ไม้เท้าค่ะ แล้วก็2ถ้วยค่ะ คนคนนี้คบได้นะคะ แม้ว่าดูภาพรวมแล้วจะเหมือนคนเขาจะเจอกันแค่แบบยามเล่นๆ ยามสนุกสนานนะคะ หรือว่ามีอะไรที่แบบมีเรื่องงานมีผลประโยชน์ร่วมกัน แต่คนคนนี้ก็เป็นคนที่จริงใจกับคุณ เพียวกับคุณนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า เขามีความใส่ใจต่อคุณดีนะ แม้ว่าเขาจะไม่ได้แสดงออกมามาก แล้วเราก็จะเจอกันแค่ตามโอกาสนะคะ แต่ว่าถ้ามีอะไรเนี่ย เรามองว่าคนคนนี้คุณทักไปปรึกษาเขาสิ คุณลองบอกเขาสินะคะ เรามองว่าคนคนนี้คบได้พอสมควรค่ะ เพราะเขาจริงใจกับคุณไงนะคะอ่ะต่อมานะคะ กองที่4 คนคนนี้เขาเป็นยังไงกันแน่ เป็นเพื่อนคุณได้จริงๆ หรือว่าเป็นแค่คนที่แสดงบทเพื่อนกันแน่ มาดูกันค่ะ ไพ่กองนี้นะคะ ได้เป็น9เหรียญค่ะ3เหรียญ แล้วก็1เหรียญ คนคนนี้คบได้นะคะ ยิ่งโดยเฉพาะอะไรที่มีผลประโยชน์เนี่ย คบได้มากๆเลยนะ คุณและเขามีผลประโยชน์ที่สามารถทำร่วมกันได้ สนับสนุนร่วมกันได้ อยู่ร่วมกันได้นะคะ คือเจอหน้ากันเนี่ยเป็นอันต้องคุยเรื่องธุรกิจ เป็นอันต้องคุยเรื่องผลประโยชน์ หรือคุยเรื่องอะไรที่แบบเรามาหาเงินกัน เรามาทำนู่น เรามาทำนี่ เธอทำนั่นสิ เธอทำนี่สิ อยู่เสมอนะคะ คนคนนี้อยู่กับคุณในทุกช่วงผลประโยชน์ของคุณได้อย่างแน่นอนนะคะ หรือว่าคุณต้องการไอเดียอะไรที่มันเป็นเรื่องของแบบการเงิน ต้องการการสนับสนุนในเรื่องของไอเดีย เรื่องของจริงๆก็อาจจะมากกว่าเรื่องของไอเดียด้วยนะคะ แต่ว่าจะหนักไปทางอะไรที่แบบว่ามีส่วนได้ส่วนเสียทำอันนี้แล้วดีไหม ทำอันนี้แล้วเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนคนนี้อยู่กับคุณได้ในสถานการณ์นั้นๆ อย่างแน่นอนเขาอาจจะไม่ได้มาสนุกสนานกับคุณ เขาอาจจะไม่ได้มาจอยกับคุณ ไม่ได้มากินข้าวกับคุณเรื่อยๆเปื่อยๆนะคะ แต่คนคนนี้มักจะมาพร้อมกับผลประโยชน์อะไร ซึ่งคำว่าผลประโยชน์มันไม่ได้แปลว่าเป็นในแง่ร้ายเสมอไปนะ คนเรานะคะนะคบกันจุดๆหนึ่งเนี่ยมีผลประโยชน์ในเรื่องที่ดีในเรื่องธุรกิจหรือว่าในเรื่องที่จะสนับสนุนคุณว่าเฮ้ยทำสิลองอันนู้นลองอันนี้ลองไปอันนั้นไหมลองทำอันนี้ไหมเราก็มองว่ามันค่อนข้างที่จะดีนะเพราะว่าบางทีเราก็ไม่ใช่คบกับอะไรที่มันเด็กๆเสมอไปนะคะก็เป็นประมาณนี้แล้วเป็นยังไงบ้างคะพิมพ์บอกผลลัพธ์ของกับแม่หมอสิว่าเพื่อนของคนคนนี้ เขาเป็นตามที่ไพ่บอกจริงๆไหม หรือว่ามีอะไรที่สะกิดใจที่คุณสงสัยว่าเขาน่าจะเป็นแบบนี้แหละ แล้วไพ่ก็ช่วยยืนยันกับคุณ และครั้งหน้าถ้าอยากจะดูดวงในหัวข้อไหน topic ไหน ก็พิมพ์คอมเมนต์บอกแม่หมอไว้ได้ ครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ